คล้ายๆตะกร้อค่ะ แต่มันก็จะพันยากกว่าหมูหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าหมูมันแข็งกุ้งมันจะนิ่ม แต่ว่ารสชาติของกุ้งก็จะอร่อยเนาะ อร่อยคนละแบบ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ให้ได้ลูกกลมๆนิดนึง พอได้ครบแล้วนะคะ เราก็ใช้มือเด็ดเส้นออกแบบนี้ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้ก็จะชวนมาทำเมนูของว่างสมัยโบราณนะคะ เมนูที่จะทำวันนี้ก็คือกุ้งโสร่งค่ะ วิธีทำนะคะก็จะคล้ายๆกับหมูโสร่งเลย แต่ว่าเราเปลี่ยนมาเป็นเนื้อกุ้งแทน แต่เนื้อกุ้งนะคะมันจะมีความนุ่มมากกว่าหมูค่ะ เวลาที่พันเนี่ยอาจจะพันยากหน่อย แต่พอทำเสร็จแล้วรสชาติจะอร่อยมากกว่าหมูอีกค่ะ ถ้าใครชอบกินเมนูกุ้งโสร่งหมูโสร่งก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของกุ้งโสร่งค่ะ เราจะแยกออกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือส่วนของกุ้งโสร่งก่อน แล้วก็ส่วนของน้ำจิ้มอาจาดค่ะ มาดูส่วนนี้กันก่อน ก็จะมีรากผักชีกระเทียม แล้วก็พริกไทยโขลกละเอียด มีแป้งมัน ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำมันพืชสำหรับใช้ทอด ไข่ไก่ กุ้งสับ เราใช้เป็นกุ้งขาวหรือว่ากุ้งแชบ๊วยนะคะ ก็คือสับให้ละเอียดเลย มีเส้นหมี่ซั่วเอาไปแช่น้ำพอนุ่มค่ะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของน้ำจิ้มกันค่ะ ส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีแตงกวา หอมแดงซอย น้ำตาลทราย พริกชี้ฟ้าแดงซอย น้ำส้มสายชู น้ำสะอาด แล้วก็เกลือค่ะ ส่วนผสมก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ การทำน้ำจิ้มอาจาดนะคะ ก็เตรียมหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป ตามด้วยน้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ เกลือค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนก็ได้ ทีนี้เราก็จะต้มให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ ระหว่างต้มต้องคนไปมาด้วยนะคะ น้ำตาลจะได้ไม่ไหม้ก้นหม้อค่ะ เราก็ต้มจนน้ำตาลละลายดีแล้วค่ะ ทีนี้จะเคี่ยวต่ออีกหน่อยเพื่อให้น้ำตาลมันข้นขึ้นค่ะ เราต้องการน้ำที่เหนียวหน่อยค่ะ เวลาที่ผสมกับแตงกวามันจะได้เข้มข้นพอดีค่ะ เราก็ต้มจนเดือดแบบนี้เลยค่ะ ลองชิมรสชาติแล้วก็ปรุงให้ได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบเค็มหน่อยก็สามารถเติมเกลือเพิ่มได้ พอได้ความข้นตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟพักไว้ให้เย็น ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ ค่อยใส่ผักลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มอาจาดกันค่ะ เราก็เตรียมถ้วยนะคะ ใส่แตงกวาลงไป แตงกวาก็จะหั่นหนาๆหน่อยค่ะ ให้มีติดเปลือกเขียวๆจะอร่อยดีค่ะ หอมแดงซอย พริกชี้ฟ้าแดงซอย ตักน้ำจิ้มอาจาดที่เราพักไว้ให้เย็นแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย ต้องเคี่ยวให้ออกเหนียวๆนิดนึงนะคะ เวลาที่โดนแตงกวามันจะเจือจางลงอีกค่ะ ใส่ผักชีตกแต่งนิดหน่อยค่ะ น้ำจิ้มอาจาดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มจากการเตรียมชามผสม ใส่กุ้งสับที่เราเตรียมไว้แล้วลงไปค่ะ จะใช้วิธีการสับเองหรือว่าใช้เป็นเครื่องบดก็ได้นะคะ ตามด้วยรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยที่โขลกไว้แล้วค่ะ ถ้ามีเด็กทานด้วยอาจจะลดลงนิดหน่อยก็ได้นะคะ จะได้ไม่เผ็ดพริกไทยค่ะ ใส่แป้งมัน ใส่แป้งมันเพื่อให้เนื้อกุ้งเกาะกันดีนะคะ เวลาที่เราปั้นเป็นก้อนก็จะปั้นได้ง่ายขึ้นค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ น้ำปลา ไข่ไก่ เราใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ จากนั้นก็นวดส่วนผสมให้เข้ากันดีเลย ใช้มือนวดนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้เข้าเครื่องดีนะคะ เราจะฟาดกุ้งด้วยนะคะ เพื่อให้กุ้งมีความเด้งด้วยค่ะ โกยขึ้นมานะคะ แล้วก็เบี่ยงลงไปค่ะ ฟาดลงไปแรงๆได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะพักกุ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ หรือถ้าใครมีเวลานะคะ จะพักนานกว่านั้นก็ได้ค่ะ ให้พักไว้ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกุ้งโสร่งกันค่ะ เราก็จะปั้นกุ้งเป็นก้อนนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นี่แล้วแต่เราเลยนะคะ ก็ประมาณหนึ่งก้อน ประมาณนี้ แล้วก็เส้นหมี่ค่ะ ให้เราเรียงไว้เลยสักประมาณสองเส้นค่ะ ดึงขึ้นมาก่อนนี่ค่ะ แบบนี้ ค้างไว้ก่อน คือเนื้อกุ้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนหมูโสร่งนะคะ ที่เราทำ คือหมูเนี่ยมันจะมีความเป็นก้อนๆอยู่ แต่ว่าเนื้อกุ้งเนี่ยจะค่อนข้างนิ่มเลย เพราะฉะนั้นมันจะทำยากนิดนึง แต่ว่ามันก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เราก็จะหยิบขึ้นมาหนึ่งก้อนประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ใช้เส้นหมี่ซั่วนะคะ ที่เราเตรียมไว้พันให้รอบๆเลย ตอนแรกเนี่ยมันจะยากหน่อยค่ะ แต่ว่าพันไปสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มเป็นก้อนแล้วค่ะ พันพันไป ค่อยๆพัน ตรงไหนที่มันโดนมือเรานะคะ มันก็จะติดมือหน่อย แล้วก็ค่อยๆพันค่ะ พยายามพัน ไม่ต้องบีบนะคะ เพราะว่าเนื้อกุ้งเนี่ยมันค่อนข้างนิ่มอยู่แล้วค่ะ แล้วมันก็จะติดเส้นได้ดี ยังไงมันก็ติดอยู่แล้ว คล้ายๆตะกร้อค่ะ แต่มันก็จะพันยากกว่าหมูหน่อยนึงนะ เพราะว่าหมูมันแข็ง กุ้งมันจะนิ่ม แต่ว่ารสชาติของกุ้งก็จะอร่อยเนาะ อร่อยคนละแบบ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ให้ได้ลูกกลมๆนิดนึง พอได้ครบแล้วนะคะ เราก็ใช้มือเด็ดเส้นออกแบบนี้ จากนั้นใช้ไม้นะคะ จิ้มลงไปค่ะ จิ้มตรงปลายเส้นนะคะ ให้จมลงไปเนื้อกุ้งเลย เวลาที่เราเอาไปทอดเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หนึ่งก้อนแล้ว ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้กลมๆแบบนี้เลย ทีนี้ก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ใช้ทีละเส้นก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ชำนาญจะหยิบทีละเส้นก็ได้ หยิบสองเส้นมันก็จะเร็วดีเนาะ เส้นหมี่ซั่วเราแช่น้ำไว้ให้นุ่มก่อนเลยนะคะ ใช้ไม้กดลงไปค่ะ ให้ตรงปลายเส้นนะคะ มันจมเข้าไปในเนื้อกุ้งนี่ค่ะ ถึงจะทำยากนะคะ แต่ว่าก็เป็นข้อดีคือเส้นมันจะไม่หลุดง่ายๆค่ะ มันจะยึดติดไปกับเนื้อกุ้งด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเลยค่ะ กุ้งโสร่งที่เราพันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้เยอะนะคะ เอาให้ท่วมเลย เราจะใช้ไฟอ่อนในการทอดค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนได้ที่นะคะ เราก็จะเอากุ้งโสร่งใส่ลงไปเลย ค่อยๆหย่อนใส่ลงไปค่ะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนไว้ค่ะ ระหว่างทอดให้มันคนไปมาแล้วก็กลับด้านบ่อยๆนะคะ มันจะได้สุกทั่วถึง เดี๋ยวเราจะทอดจนสุกกรอบดีเลย เราก็ทอดไปสักพักนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้สุกดีแล้วค่ะ สังเกตที่สีของกุ้งค่ะ คือมันจะเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลแบบนี้เลย นี่ค่ะ จะออกอมส้มๆนิดนึงค่ะ แบบนี้คือได้แล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นเลย เขย่าขึ้นลงให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ พักไว้บนกระดาษซับมันนะคะ ทีนี้ก็จะทอดต่อจนเสร็จเลยค่ะ เมนูกุ้งโสร่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มอาจาดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ สีสวยน่าทานมากเลยค่ะ คือเนื้อกุ้งเนี่ยเวลาสุกมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงๆนะคะ พอเราทอดนานหน่อยมันก็จะกรอบๆเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ซึ่งตัดกับสีเหลืองนะคะ เป็นเส้นของหมี่ซั่วค่ะ กลิ่นหอมมากเลย เวลาที่กินต้องกินตอนร้อนด้วยนะคะ ถึงจะอร่อย อืม รสชาติของข้างในนะคะ มันจะมีความหอมของรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ เนื้อกุ้งจะแบบว่านุ่มๆเด้งๆเลยค่ะ ข้างนอกมันจะกรอบๆด้วยนะ คือเส้นน่ะมันจะกรอบ โอ้อันนี้ยังร้อนอยู่เลย ควันขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวลองกินกับอาจาดบ้างนะคะ นี่เลย ก็จะจิ้มแบบนี้ สมัยโบราณก็จะใช้มือกินนะคะ <laughs> เพื่อความสมจริง เราก็จะหยิบหอมขึ้นมาด้วย แล้วก็พริกแดงนิดนึง นี่ค่ะ หยิบขึ้นมา นี่ นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วก็กินเลย อืม กินคู่กับน้ำจิ้มนะคะ จะอร่อยพอดีเลย คือกุ้งเนี่ยจะออกเค็มๆหอมๆนิดนึงนะคะ พอกินกับน้ำจิ้มเนี่ยรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆตัดกันพอดีเลย ถ้าใครชอบกินกุ้งโสร่ง อยากลองทำ อยากลองห่อโสร่งให้กุ้งเนี่ยก็ลองทำดูได้ค่ะ ทำไม่ยากเนาะ อาจจะห่อยากหน่อย แต่ว่าทำเสร็จแล้วคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ